สวัสดีครับอ่าพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนครับ อ่าคลิปนี้ที่พาพี่น้อง พาไปใส่เบ็ดคือเก่านะครับมื้อนี้ อ่าบรรยากาศกะ ครึ้มคือเก่านะครับทองอ่าอยู่ทงไฮ่ทงนานะครับมื้อนี้ อ่ามื้อนี้กำลังยายเบ็ดนะครับ อ่าบ่าวทินกำลังยายเบ็ดนะครับ มื้อนี้ก็จูด หน้าเจ้าของนะครับ อ่าทงหน้าหน้าเจ้าของ อ่าบ่ได้ไปใส่หน้าผู้อื่นพี่น้องเนาะ ฟ้ากับปูนย้อนย้อนหุ่นพี่น้องใกล้ตกแล้วหุ่น อ่ะจะเลี้ยวบ่บูนี่มื้อนี้ อ่ะ ฝนสิตกห้ำอีกเออคือเก่าบูนี่ <laughs> นี่ละ อ่ะหน้าบ่อทินนะครับ สิยายไปเรื่อยๆนะครับปูนมื้อนี้ก็จุดหมายก็คือพุ่นละ อ่ะ เลาะป่า หน้าหนาพุ่นทางพุ่นละพี่น้องอ่ะ เบ็ดหกสิบหลังคือเก่านะครับ อ่ะ เบ็ดหกสิบหลังคือเก่า บรรยากาศท้องฟ้ากัน ครึมๆคือเก่านะครับ โอ้ อ่ะใหญ่ไปซะก่อนนะพี่น้องเนาะ ใหญ่ไปมันย่ำมัน ตามเนื้อใส่เนื้อมันกะจะง่าย นะครับ มันจะขี้ง่าย ย่ำก็มาใส่เอาใส่เอาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อ่ะ โอ้ ใส่หน้าเจ้าของพี่น้องเอ้ย หากินอยู่หน้าเจ้าของ ไปไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง บรรยากาศยามแลงเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย ท้องฟ้าก็ อึมครึม ไปพี่น้องผู้ใดมัก อาชีพใส่เบ็ดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องฝากกดติดตามนำแน่ <laughs> โอ้ เนี่ย ยายเบ็ดยามแลงเนาะพี่น้องเนาะ เหยื่อไส้เดือนคือเก่านะครับ ไปเรื่อยๆ เหยื่อไส้เดือน จะมีปลาบ่บุญในมือนี้ <laughs> เอาพี่น้องเนาะ มีปลาบ่มือนี้ เป็นตะหมานบ่ได้ปนได้แก้วบ่ซะนี่ เออ บ่สิได้ปนได้แก้วได้กีบ่อ่ะ ไปพี่น้องเอา ฟ้าสิมันยองก่อนเด้อบุนี่ฝนสิมันยองก่อนเด้อบุมื้อนี้ สิเลี้ยวบ่เนาะ คลิปก่อนก็โอ้พี่น้องเพื่อจะเลี้ยวอ่ะ คลิปก่อนก็เพื่อจะเลี้ยวเพื่อจะเทิงไทย เทิงใส่เบ็ด อ่ะ ไทยก็ยังยากซะแล้วก็เลย นั่นเลยเศร้าซะก่อน ฟ้าก็เหลื่อมพี่น้องเอ้ยงวดก่อนนั่น เลยบ่ได้ถ่ายบรรยากาศยามตอนแลงให้เบิ่งนะครับ นี่ก็เริ่มปอกแป๊กปอกแป๊กแล้วเด้พี่น้องเอ้ย เริ่มลงเม็ดแล้วเด้นี่ก็ได้ นี่เลี้ยวบ่เนาะบัดนี้เนาะ อ่ะ แล้วบ่แล้วไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ใส่ทีทีนี่นะพี่น้องเอ้ยมันจัง มันจังสิหมด ไปเรื่อยๆเพิ่งว่านปุ๋ยพี่น้องเอ้ย เพิ่งว่านปุ๋ยเสร็จนะครับ ก็ดีกันน้ำกำลังใส่ดีเลย กำลังได้ที่เลยนะครับ พี่น้องเนาะ น้ำกำลังดี เพิ่งตัดเข่าเสร็จนะครับ ตัดก่อเข่านะครับ ภาพจะบ่ปานใดเด้อพี่น้องเด้ออ่ะ อดใจเบิ่งนะครับ <laughs> อดใจเบิ่ง บ่มีไผถือ อ่ะโทรศัพท์ให้ถือกล้องให้นะครับ อดใจเบิ่งอ่ะ จักหน้อย ไปเรื่อยๆ เฮ็ดขั้นอ่อนๆพี่น้องเนาะ เฮ็ดขั้นน้อยๆอ่อนๆ หากินอยู่หน้าเจ้าของ อ่ะพี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ซะก่อน อ่ะ ถ่ายบรรยากาศปันพี่ปันน้องเบิ้งปัน เอฟ ซี เบิ้งนะครับ อ่ะบรรยากาศย่ำตอนแรงๆนะครับ มันจะคือสิบ่แล้วง่ายดอกพี่น้องทั้งผลคือสิมาแล้วล่ะ อ่ะเอาไปเพียงแค่นี้ซะก่อนคลิปหน้ายังพอกันไหมนะครับสวัสดีครับ